สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกับไม่แล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับนี่เลยครับผมเพื่อนๆนะครับผมกับงานนะครับอ่าจะพูดยังไงดีนะครับผมคิดว่าเป็นงานเศษแล้วกันนะครับเป็นงานเศษอะไรนะครับของน้องก็จินะครับผมเดี๋ยวมารอดูนะเพื่อนๆนะวันนี้จะเป็นตัวอะไรยังไงนะครับก็สืบเนื่องจากงานฉากก็จินะครับจากความอินในความเป็น character ของก็ซิล่าแล้วก็บรรดาแก๊งเพื่อนๆสัตว์ประหลาดเขานะครับก็เลยว่าไปเห็นนู่นนี่นั่นมาก็เลยเห็นว่าเอ้ยอันนี้ราคาดีราคาได้แล้วก็ detail ดีราคาสวย ก็จัดมาแล้วก็เอามาอวดเพื่อนๆกันนี่เพื่อนๆนี่คือสลับวันนี้ที่ครูมวลได้มานะนะครับเดี๋ยวครูมวลขออนุญาตประกอบแป๊บนึงก่อนนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรยังไงเนาะอ่ะนะครับอันนี้ก็
จะมาในส่วนที่เป็นเจ้าก๊อตนะครับ แล้วก็นี่โอ้ยเพื่อนเอ้ยอันนี้ทีเด็ดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมประกอบถูกป่าวะสักครู่นะเพื่อนๆนะนะครับขออนุญาตประกอบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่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 เฮ้ย ประกอบไม่เฟียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับนี่นี่นี่โอ้โหนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะยังสวยขนาดนี้นะครับผมฟับนี่เฮ้ยนี่มันอะไรวะทำไมมันหลุดหลุดมากันอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวสักครู่เพื่อนๆนะครับอะไรมันหลุดนะฮะ <laughs> นะครับผมอ่ะโบ๊ะเข้าไป อ่ะอ่ะ นี่เลยครับเพื่อน
สำหรับวันนี้สิ่งที่คุณมวลนั้นได้มา นั่นก็คือ นี่เลยเพื่อนๆอื้อหือนะครับผม กับน้องก๊อตจินะเพื่อนๆนะกับเจ้ามังกรสามหัวนะครับคิงกิดูล่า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 โอ้โห สวยงาม เออเพื่อนๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่างานชิ้นนี้เนี่ยมันก็ตีว่าเป็นเศษอะไหล่แหละเนาะนะครับผมอันนี้ภูมิไม่ได้มาจากเมกาเนี่ยนะนะครับผมคืออย่างนี้เพื่อนๆไองานสองตัวนี้มันคืองานกาจะปองใช่ไหมไอ้ที่มันจะเป็นรูปไข่ไอ้ที่มันจะเป็นรูปไข่สีดำที่เป็นวงกลม texture ใช่ไหมครับแล้วไอ้ตรงส่วนที่เป็นไข่ก็จะสามารถ create ออกมาให้เป็นฐานยืนให้กับเจ้าสองตัวนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับแต่ผมไม่ชัวร์นะว่าสองตัวนี้เข้ามาชุดเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่คุมมวลเล็งๆไอ้สองตัวนี้ไว้สักพักใหญ่ๆมากๆแล้วนะครับแต่แค่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้จัดมาสักทีนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยอินเท่าไหร่ทีนี้มัน เราอินก็ซิล่าถึงขั้นสุดแล้วไงเราก็เลยแบบเฮ้ยต้องจัดมาแล้วยิ่งเราอินรูปแบบของงานเล็กๆ detail ดีๆแบบนี้แล้วก็ราคาน่ารักแบบนี้เรายิ่งต้องมีสองตัวนี้ไว้เลยนะเพื่อนๆนะนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวแล้วกันนะครับ ขออนุญาตมาที่ก๊อตก่อนนะครับมาที่น้องก๊อตก่อนโอ้เพื่อนๆน้องก๊อตสวยงามนะเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆจะมองว่ามันเป็นงานกระจะปองตัวเล็กๆกระจิ๋วกระจิ๋วเลยแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นงานกระปองรุ่นใหม่ที่แบบว่า detail มัน มันมันบ้าบอนะเพื่อนๆนะ detail มันบ้าบอคนละครั้งข้างฝามากนะเพื่อนๆนะนะครับผมก็เริ่มจากเนี่ยเอาง่ายๆเลยเพื่อนๆดูแค่ครีบหลังเพื่อนๆดูแค่ครีบหลังและหางความโค้งของหางแล้วความ ความงามของมันแค่นี้นะครับผมก็ยศก็งามหยดย้อยแล้วนะครับผมมันก็สมกับราคาของมันแล้วนะครับอันนี้อย่างที่บอกครับครูมวลได้มาเป็นรูปแบบของเศษอะไรมันก็จะถูกหน่อยนะครับมันก็จะอันนี้ที่ครูมวลได้มามันตัวละสองร้อยนะครับตัวละสองร้อยแล้วก็เนี่ยเพื่อนมาดู detail ดิอือหือเนี่ยแค่ detail แค่ detail แค่เนี้ยผมว่าสองร้อยได้แม่งก็คุ้มค่าแล้วปะนะครับผมกับงาน detail ดีขนาดเนี้ย คือผมอยากให้เพื่อนๆลอง ลองสังเกตงานรุ่นนี้เฮ้ยมันดีจริงเพื่อนๆดูหน้าหน้าก๊อตก็สวยนะครับเขี้ยวเนี่ยนะครับผมอึ้งที่เขี้ยวมากนะครับมันเป็นก๊อตที่ที่แบบเขาเรียกว่าแบบแห่นะครับก๊อตที่แบบว่าปากปิดใช่ไหมครับแต่ก็ยังเห็นฟันอยู่นะครับมันจะเป็นแบบปากประกบแต่เขี้ยวเนี่ยนะครับเขาจะมีการลงแบบว่าผมจะพูดยังไงดีอะ แยกเป็นซี่ฟันอ่ะ เออมันจะแยกเป็นซี่ให้มันจะมีเป็นร่องขีดตรงกลางให้ด้วยซึ่งปกติงานแบบนี้มันจะแค่แต้มๆแตะๆเนาะแค่นั้นก็คงจะจบแล้วแต่นี่ยังอุตส่าห์ได้แยกเป็นซี่ฟันมาให้ซึ่งแบบ ไอ้บ้าเอ้ยเลยนะครับถ้าเราซูมใกล้ๆเราเราจะสามารถนับซี่ซี่ฟันของมันได้เลยแล้วมันมีกี่อันเลยมันขนาดนั้นนะละเอียดขนาดนั้นเลยนะนะครับผมแล้วก็ที่คุณผมประทับใจมากก็น่าจะเป็นในส่วนที่เป็นครีบด้านหลัง ครีบมันสวยมากนะเพื่อนๆนะนะครับผมแล้วก็พอมันงานมันเล็กจิ๋วแบบนี้นะครับมันยิ่งเราเรายิ่งทำทำให้เราได้เห็นว่าโอ้โห detail แบบนี้มัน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 บ้ามากแล้วเขา ผมไม่รู้มันคืองานปั้นแล้วมันคืองานอะไรยังไงแต่ว่าผมรู้เดียวแค่ว่ามันเหมือนก๊อตเฮเซที่ผมต้องการแล้วก็ว้าวมากๆนะครับแล้วมัน feel ชุดยางมันมาเต็มมากสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แนะนำแล้วก็เชียร์เพื่อนๆเลยเนอะสำหรับตัวนี้นะถ้าใครไปเจอราคาดีๆราคาร้อยสองร้อยจัดมาเถอะเนี่ยนะครับเอามาเล่นกับฉากไดโอถ้าเราเอามาทำฉากไดโอเล่นกับมันนะเพื่อนๆผมว่าคุ้มค่าคุ้มเงินเลยล่ะกับราคาแบบไม่ถึงสามร้อยบาทเนี่ยก็คือบ้าบอบ้าบอจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะ detail ตามตัวตามอะไรแบบมันดีแล้วก็เป็นก๊อตที่แบบมันเป็นท่าท่าพื้นฐานนะครับท่าตั้งรับที่ทุกคนชอบแล้วท่าก๊อตเยื้องย่างเนี่ยเยื้องย่างสามขุมตึมๆโอ้โหข้าจะไปหาเจ้าแล้วนะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยท่าก็หล่องานก็สวยแล้วมัน detail มันแบบเนี่ย แถวด้านหน้าเพื่อนๆจะเห็นว่าคอล่ำหน้าอกนี่แบบ ชุดยาง ย้อยห้อยมากันเลยทีเดียวเชียว <laughs> นะครับแม่ชอบความเป็นชุดยางแบบนี้จังเลยนะครับสวยสวยโอ้ยิ่งดูด้านหลังยิ่งสวยมาดูดิมุมนี้ เด็ดมากอื้อหือตัวนี้เอามาป้ายยากันเผื่อใครไม่มีนะใครใครไปเจอราคาดีๆนะผมแนะนำให้สอยมานะครับผมอ่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือ น้องมังกรของเรานะครับผมน้องมังกรสามหัวนะครับอะไรนะคิงกิล่าใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆดู detail เอาเรื่อง detail ก่อน เอาเรื่อง detail การปั้นก่อน นะครับงานประติมากรรมก่อน สวยโคตร สวยมากเพื่อนๆอันนี้ตัวนี้ผมได้มาราคาสามร้อยนะเพราะว่ามันคงเป็นความเป็นคิงจูล่านะมันก็จะแพงหน่อย นะครับแต่สามร้อยสำหรับผมโอ้โหไอ้บ้าไอ้สามร้อยนี่มึงเอาเงินกูไปเถอะนะครับสามร้อยราคาสามร้อยแล้วมัน detail ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆดู detail เพื่อนๆดูเกล็ด เห็นเกล็ดไหม มันละเอียดแล้วมันคมมากมันไม่มีผมจะพูดยังไงเดีย มันมันไม่ใช่เป็นงานกระยองกระแยงอ่ะบางทีมันจะไองานแบบนี้บางทีมันก็เนาะด้วยความที่มันเป็นกระจะปองเล็กๆแบบนี้บางที detail ต่างๆเขาก็ปล่อยๆทิ้งๆเปิดๆเลอะๆใช่ไหมไม่สนใจหรอกแต่อันนี้เพื่อนๆดูเกล็ด มันละเอียดแล้วมันสวยแล้วยิ่งเราไปโดนไฟโดนสีโดนแสงเพื่อนๆจะเห็นมันจะมันจะขึ้นเงาแวววับมาก นะครับอันนี้คืองานประติมากรรมดีมากนะครับแล้วก็เป็น น้องกำลังแบบกางปีกเท่ๆสยายปีกหล่อๆเลยนะครับแล้วก็ ดูท่วงท่าของจังหวะคอสวยมากนะ การวางจังหวะคอดีมากนะครับหนึ่ง สอง สามเลยนะ งามงามทีนี้มาดูเรื่องสีสีแน่นอนครับคิงกิโดล่ามันก็เป็นสีทองไอ้ตัวนี้มันก็มีแค่ทองเลยไม่มีเฉดอะไรทั้งนั้นลงทองปึ้งจบนะครับแต่สิ่งที่ไม่จบนั่นก็คือส่วนที่เป็นหน้า เขาทำตามาให้ด้วยนะครับแล้วก็ลิ้นนะครับลงแดงมานะครับเป็นแดงแบบเลือดหมูนะครับแล้วก็จะมีฟันนะครับฟันลงสีขาวมาให้คล้ายๆก๊อตจิเลยลงเป็นเป็นซี่ๆมันไม่ได้แบบขีดปื้ดเป็นแผงหรือแบบแต้ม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 อะไรเงี้ยมันละเอียดอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมทึ่งและอึ้งมากนะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้สองตัวเนี้ยจริงๆผมไม่เห็นเจ้าคิงกิโดล่าก่อนแล้วผมรู้สึกผม happy แล้วผมชอบผมเลยรักเฮ้ยแต่ว่าถ้าเอาแค่ไอ้คิงกิโดล่ามันก็มันมาแล้วอ่ะมาเมกาแล้วนานๆไปอ่ะนะครับก็เลยเอ้ยจัดไปหน่อยก็เลยได้มาสองตัวนี้นะครับก็เลยมันจะได้คุ้มค่าเงินหน่อย มันสวยมากคิงกิโดล่าตัวนี้เพื่อนๆผมว่าจังหวะมันดีจังเลยนะครับแม่อยากจะเป็นขยายสเกลให้เป็นสักวันอย่างที่บอกเนาะประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วกำลังดีเลยนะครับก็คือแล้ว detail ดีๆแบบนี้นะแต่ถ้ามันมีการลงไดบงไดบัตรให้มันมีความตื้นลึกหนาบางให้ดูมีมิติมากนี่มันจะ work มากนะครับแต่คุณมวลคงไม่ทำนะครับ <laughs> แต่ถ้าคุณมวลถ้าใครโมได้ก็โมนะแต่ตัวนี้แต่ถ้าคุณมวลก็คงไม่โมเอาแค่นี้แค่นี้ก็แบบสวยหยดแล้วนะครับผมโอ้ยสวยงดงามงดงามอือตัวนี้ทีเด็ดเลยว่ะเจ้าคิงกิโดล่านะครับผมมันเป็นคิงกิโดล่าแบบเวอร์ชันเฮเซใช่ไหมเพื่อนๆนะครับมันไม่ใช่เป็นแบบโชวะใช่ไหม เพราะว่าเท่าที่รู้มาเหมือนกับว่าโชวะมันจะมีขนตามตามแผงคอใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันก็เป็นของเฮเซแต่คำว่าเฮเซตรงนี้มันก็เก่าแล้วนะไอเฮเซอันนี้ก็ตั้งสมัยคุณมนเป็นเด็กแล้วนะครับอืมสวยสวยสวยเชื่อเลยเลยว่าสองตัวนี้ถ้าเอามาเล่นคู่กับไดโอที่คุณมนสร้างนะ ทีเด็ดแล้วยิ่งเอามาจัดจัดไฟนะครับจัดไดโอนิดนึงเอาไปถ่ายภาพผมว่าตัวนี้สองตัวนี้ถ่ายภาพสนุกแน่นอนเพื่อนๆเชื่อผมถ้าใครไปเจอในราคาดีๆนะครับผมแนะนำให้สอยกันมานะครับผมแต่ถ้ามันแต่ว่าส่วนมากงานพวกนี้เขาได้ขายเป็นเซตเนาะแต่เซตหนึ่งมันก็น่าสนทั้งทั้งทุกตัวนะ คุณมวลยังแอบคิดในใจว่าจริงๆกูน่าจะจัดเป็นเซตนะเนี่ยนะครับซื้อมาราคาก็มันก็ตีว่าห้าร้อยกว่าแล้วเนี่ยพอเซตรู้สึกจำได้ว่ามันเจ็ดร้อยหรือ หรือแปดร้อยเนี่ยนะครับผมมันก็มีหลายเซตนะไอ้ไอ้งานรุ่นนี้มันเป็นงานกระจับปองรุ่นหลังๆละแต่ว่าผมว่าเฮ้ยผมอึ้งกับ detail มันนะ detail มันดีจริงๆนะครับผมก็เอามาแนะนำเอามาป้ายยากันเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนสนใจยังไงก็ลองเอามาเล่นกันนะเพื่อนๆนะนะครับให้ผมว่ามัน detail ดีจริงๆนะครับผมยังติดใจเลยยังแบบอยากจะไปแบบไปตามเก็บไอ้พวกที่มันเป็นเซตๆให้มันแบบ คู่ๆกันเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเอาของมาอวดเพื่อนๆเอาของมาป้ายยาเพื่อนๆกันประมาณนี้แหละนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะเพื่อนกด subscribe นะจ๊ะให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะเพื่อนๆนะนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย